สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ครับขอเป็นเซลล์ MESCEDES BENZ สักหนึ่งคลิปก็แล้วกันนะครับ เรียกว่าอัน MESCEDES BENZ รถพร้อมใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราแบ่งแยกออกมาโซนยุโรปกันบ้างสักหนึ่งลำนะฮะคันนี้ครับเป็น MESCEDES BENZ C สองสองศูนย์ รถปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จะเท่ากับว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับสำหรับตัวรหัสนี้เนี่ยเป็นตัวโมเดลแรก ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ซึ่งมันจะมีการเริ่มตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าสาม จนถึงปี สองพัน นะครับถามว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ไหม ไม่ได้แล้วครับพี่ๆท่านอันนี้เรียนให้ทราบกันแบบตามตรงเลยเราขายตามสภาพคันนี้เนี่ยถามว่าเป็นรถใครเป็นรถลูกค้าที่เขาเอามาเทิร์นตัวรถที่ร้านเราออกไปครับเรามีการซักถามประวัติในส่วนของต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการใช้งานการบำรุงการดูแลรักษาการ maintenance ตัวรถอะไรอย่างพวกนี้ครบถ้วนและละเอียดมากเดี๋ยวตรงนี้พี่ๆทุกท่านต้องลองมาตัดสินใจดูกันในคลิปนี้ครับว่าสำหรับตัวปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ราคานี้คุ้มหรือไม่คุ้มลองตัดสินใจและรับชมในคลิปนี้กันดูนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์ทองนะฮะเดิมโรงงานนะครับอาจจะมีบางจงบางจุดอะไรพวกนี้บ้างร่องรอยสภาพการตามใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเกิดถามว่า หนึ่งเก้าเก้าเก้า ไมล์กิโลคันนี้ใช้งานไปแล้ว สองแสนสี่หมื่น โลไมล์แท้ตรวจสอบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่มีการกอไมล์นะครับด้านหน้าเนี่ยซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว ไฟหน้านี่ก็จะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะครับมีการตัดด้วยเส้นแถบโครเมียมกระจังหน้านี่ว่าถือเป็นเอกลักษณ์มากนะฮะและโลโก้ตัวเบนซ์นะฮะจะเป็นตัวโลโก้ที่นูนขึ้นมาแบบนี้สวยมากนะครับแต่ก่อนนะเบนซ์เนี่ยที่เขาไม่ค่อยได้มีการใช้เนี่ยเพราะว่าอะไรครับเด็กจะหักตัวตะขอเนี่ยไปขายหรือว่าทำเป็นตัวพวงกุญแจกันเนี่ยเยอะนะฮะสวยงามมากนะครับถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะในตระกูลซีดานสิบประตูที่ขับง่ายและก็นิ่มสบายนะครับไม่เชื่อต้องลองสัมผัสดูนะฮะใครไม่เคยขับเบนซ์มาลองตัวยุคแรกคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับถ้าเกิดสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่า Elegant นะฮะฝากระโปรงนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งอ่ะลืมบอกไปถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดตัวฝากระโปรงด้านในเนี่ยแต่มันจะไม่ขึ้นเลยจะมีเป็นพวกแบบตัวสลงสลักอะไรพวกนี้หรือเปล่าให้เราเปิดตัวฝากระโปรงมีครับมันจะเป็นตัวดึงออกมาตรงตัวกระจังหน้าแบบนี้เราก็ดึงขึ้นมาทีหนึ่งแล้วก็สามารถยกได้เลยอ่านะครับเป็นการเก็บตัวดึง กระโปรงเป็นการเก็บตัวฝาหน้าที่ดีมากนะฮะแล้วก็จะมีตัวค้ำไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตัวเครื่องเนี่ยตามสภาพเลยฮะ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับจะให้กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดแรงม้า แต่สำหรับสิบแต่สำหรับตัวแรงม้าเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวแรงม้าอังกฤษนะครับเกียร์ธรรมดาแบบสี่ speed นะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพียงแค่ สิบจุดห้า วินาทีเท่านั้นแล้วก็ตัว top speed นะครับสองร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงวงเลี้ยว ห้าจุดสี่ เมตรนะครับเดี๋ยวส่วนของตัวช่วงล่างหน้าช่วงล่างหลังเดี๋ยวนี้เราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งน้ำหนักตัวรถเนี่ย หนึ่งจุดสี่ห้า ตัน ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะฮะเพราะว่าอะไรสำหรับตัวขุมกำลังที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอันนี้ตัวรถ แต่ก่อนหน้าเนี่ย อันไม่แน่ใจว่าใครทันหรือเปล่านะครับในฝั่งของธนบุรีเนี่ยมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ชื่อว่า ธนบุรีประกอบยนต์ซึ่งจะขายเป็นตัวเบนซ์อย่างพวกนี้แหละเบนซ์มันจะไม่เหมือนรุ่นย่อยกับพวกที่เราดูอย่างรีโวมา E J J พัทตัว G หรือว่าอะไรอย่างพวกนี้สำหรับอย่างตัวรถหนึ่งคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Elegance หรือว่าจะเป็นตัวรุ่นย่อยอื่นก็ตามถ้าเกิดออกที่ธนบุรีประกอบยนต์เนี่ยสามารถเอาออปชั่นของตัวท็อปมาใส่กับตัวรองท็อปก็ได้สามารถเอาตัวออปชั่นที่ตัวท็อปไม่มีเอาตัวรองท็อปมาใส่กับตัวท็อปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมันจะเป็นในส่วนของตัว step ประมาณนี้แต่โครงสร้างเนี่ยได้มีการดูแล้วแบบคร่าวๆนะครับคานหน้านี่หนาชัดเจนเลยนะฮะคานหน้าเดิมนะครับ ไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะ อีกหนึ่งอย่างเนี่ยตัวเลขเพจนะครับชัดเจนนะฮะเป็นตัวนูนคมทุกตัวอักษรสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดใครที่เซียนเซียนหรือว่าเล่นตัวเบนซ์สำหรับในตระกูลนี้มาอยู่แล้วนะครับคอมเมนต์เพิ่มเติมกันใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับส่วนของตัว เอ บี เอส เนี่ยค่อนข้างที่เป็นจุดเด่นมากเป็นกล่องอยู่ด้านหน้าเลยนะฮะสวยกริบนะครับแล้วก็พวกแบบตะเข็บด้านข้างนะครับฝากระโปรงนี่ถือว่าใหญ่นะฮะและก็ยาวพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทตัวเครื่องยนต์ให้กับลูกค้าได้ฟังกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบครับรถมันมีการใช้งานมานะพี่ๆทุกท่านคือมันเป็นตัวรถ turn แต่คันนี้เจ้าของดูแลค่อนข้างยินดีมากนะครับอันพยายามเค้นในหลายๆอย่างว่ารถเคยมีอะไรมามั่งไหมรถเคยเป็นยังไงมามั่งไหมอันนี้คือเขามีการรับประกันเลยและเราก็มีการเช็คแบบละเอียดแล้วหนึ่งรอบนะฮะเสียงสำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสอง ลิตรถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับถือว่าโหดเอาเรื่องเลยใช้ได้เลยนะฮะเครื่องยนต์ใหญ่มากนะครับ เป็นแบบวางตรงนะฮะและในอีกแบบหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูตัวกำลังอัดของเครื่องยนต์เบนซินนะครับเราดึงตัวก้านน้ำมันขึ้นมาได้เลยจะอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอันบอกว่าขายตามสภาพเนี่ยส่วนของตัวอย่างน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อหรือว่าส่วนของตัวระบบไฟตามจุดต่างๆตามจุดตามช่องตามมุมของตัวรถคันนี้อันยินดีทำให้ใหม่ นะครับกำลังอัดไม่เสียหายนะฮะถ้าเกิดตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรแบบนี้เนี่ยกำลังอาจมีปัญหานะครับมันจะมีเป็นตัวไอน้ำมันหรือว่าเศษน้ำมันกระเด็นขึ้นมาเต็มนี่เลยนะแต่ว่าตรงนี้ถือว่าไม่มีเพราะว่าอย่างแบบนี้คือความชัดเจนนะครับพี่ๆทุกท่านต้องได้รถที่ดีต้องได้รถที่สวยถึงอาจจะเป็นตัวปีเก่าก็จริงครับเราอาจจะมองว่าเฮ้ยโหรถแม่งปีเก่าไปผมไม่อยากจะใช้เลยพี่ไม่อยากจะได้เลยอ่านเอาปีใหม่ๆมาแนะนำกว่านี้ให้พี่หน่อยได้ไหมอย่าเพิ่งตัดสินใจกันแบบนั้นครับถ้าเกิดมันไม่น่าใช้จริงกับตัวแบรนด์รถยุโรปแบบนี้อันคงไม่รับ turn กับคุณลูกค้าคนเก่าอยู่แล้วแน่นอนนี่คือหนึ่งในส่วนของตัวรถเก๋งราคาย่อมเยาที่เราตัดสดได้โดยไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยเพราะว่าอะไรมันใช้งานกับในชีวิตประจำวันของเราได้เป็นระยะเวลายาวไม่ว่าจะอีกแสนโลสองแสนโลสามแสนโลมันอยู่กับเราไปยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวปิดตัวเครื่องยนต์ก่อน แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าขายตามสภาพเนี่ยอันนี้ก็คือต้องเป็นแบบนั้นนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดจะให้เก็บรายละเอียดพวกแบบอย่างเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งคันนี้อันขอแบบนี้เลยดีกว่าไหนๆก็เราจะขายราคานี้แล้วและเราอยากนำเสนอให้กับลูกค้าได้ดูกันแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันด้วยแต่เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ สำหรับตัวสีด้านข้างนะฮะแต่อาจจะเป็นตัวจุดที่มันน้อยมากนะครับเพราะว่าอย่างการที่ตัวสะเก็ดหินมันโดนสีเนี่ยแล้วมีการกินเนื้อสีเนี่ยพี่ๆลองมองดูนะอันก็พยายามดูแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับยกเว้นแต่ว่าในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านล่างนะแค่นั้นเองเล็กๆน้อยๆนะครับแม็กเนี่ยจะเป็นตัวล้อลอยฮะข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับระบบเบรกก็จะเป็น เอ บี เอส นะฮะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวช่วงล่างด้านหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น double wishbone นะฮะสำหรับตัวช่วงล่างด้านหน้าแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะเป็น multi-link นะครับอย่างที่บอกนะครับวงเลี้ยวแคบสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ เมตรเพราะนั้นในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรีก็สามารถใช้งานได้นะครับรถพวกนี้แต่ก่อนราคาค่อนข้างยืดสูงมากนะครับ คนอาจจะมีความที่อคติกับตัวรถรุ่นนี้เยอะไปนิดนึงเพราะว่าอะไรราคามันสูงและมันจับต้องได้ยากแต่จะบอกให้นะฮะอย่างพวกแบบในตระกูล บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz หรือว่าอะไรอย่างพวกนี้เนี่ย การที่มันมีการออกแบบตัวรถมา ที่ดีมากในเรื่องตัวการขับขี่มันจะพูดอย่างเดียวแล้วมันไม่เห็นภาพทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ครับเดี๋ยวเราต้องไปลองขับขี่กันด้วยเดี๋ยวคลิปนี้รู้เรื่องแน่นอนนะฮะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวด้านหน้าเราดูกันมาแล้วนะครับเราก็ต้องมาเน้นในส่วนตัว body ด้านข้างกันต่อเริ่มจากตัวเสา A ก่อนเลยนะฮะเพราะว่าเสาเนี่ยถือว่าเป็นตัวจุดสำคัญนะครับกระจกเดิมนะฮะโลโก้เบนซ์ชัดเจนนะครับกระจกไม่เคยมีการเปลี่ยนนะนะฮะ กระจกเดิมแน่นอนนะครับคราวนี้อาจจะแกะตัวยางขอบประตูให้ดูเบนซ์นี่มันจะมีอีกหนึ่งสัญลักษณ์ด้วยกันครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นมันจะไม่เหมือนยางอย่างพวกที่เราเคยดูกันในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้มันจะมีการหุ้มด้วยเป็นแบบผ้ากำมะหยี่นะครับคราวนี้เนี่ยเราจะดูอะไรล่ะเราจะดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะการเว้นระยะในส่วนของตัวช่องไฟสวยงามนะครับเป็นระเบียบสวยงามและก็เม็ดกลมคมเห็นอย่างชัดเจนคราวนี้ครับมันจะมีการ marking สำหรับประตูทั้งสี่บานมา มันอยู่ตรงจุดไหนล่ะเดี๋ยวค่อยไล่ดูกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ดูในส่วนตัวเม็ดอาร์ก่อนนะฮะตรงนี้คือรถ body เดิมนะครับเราจะมีการเช็คแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดสำหรับตัวรถพวกนี้ค่อนข้างที่จะหนักแน่นและก็ เคร่งครัดพอสมควรนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้สภาพตัวรถที่ดีที่สุดและสามารถนำไปให้กับคนอื่นได้เป็นเจ้าของกันต่อนะครับอันนี้ถือว่าต้องชัดเจนนะเพราะว่าส่วนของตัวรายละเอียดเนี่ยสำหรับอย่างแบบนี้มันต้องตรวจสอบได้หมดทุกจุดนะฮะคราวนี้ครับมันจะมีการ mark มาไว้ตรงตัวประตูทั้งสี่บานนั่นคือลูกศรตรงนี้ หนึ่ง สองชัดเจนนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปดูทั้งอีกสามบานด้วยว่าเป็นยังไงแต่ตรงนี้อันจะให้ดูบานฝั่งคนนั่งข้างคนขับก่อนฝั่งแรกนี่ครับมันจะเป็นตัวจุด marking ไว้นะถ้าเกิดรถไม่เคยทำหรือว่า body ไม่เคยเสียเนี่ยหรือว่าทรงไม่เคยโทรมเนี่ยมันต้องมีเป็นตัว marking ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะดูตัวบานหลังกันบ้างนะฮะมีตัวยางกันลมนะครับตรงนี้เก็บเสียงได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับคราวนี้เรามาดูตัวบานหลังกันต่อนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าครบนะฮะอาจจะมีรอยแตกบ้างนิดนึงแต่ถือว่าไม่เยอะแล้วก็มีรอยฉีกขาดบ้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะอย่างที่ผมบอกว่าคือตามสภาพการใช้งาน สำหรับตัวยางขอบประตูด้านหลังมีไหมอันนี้เดี๋ยวเราต้องดูนะฮะรวมถึงตัวรอยเม็ดอาร์คด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือว่ารอยเชื่อมตะเข็บที่อยู่ด้านใน จะมีอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะลูกศรสองอันด้วยกันซ้ายขวาชัดเจนนะครับหรือถ้าเกิดเราจะให้ช่วยแบบหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปแกะดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับการที่ไปลอง test drive ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสถานที่ด้านนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่สำหรับในส่วนของตัวสีด้านๆหรือว่าอะไรอย่างพวกนี้เนี่ยคือสวยงามทั้งหมดนะฮะเสาอากาศเนี่ยลืมบอกไปมันจะมีทั้งตัวเสาด้านหน้าและก็จะมีเป็นตัวเสาด้านท้ายตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราเราอยากจะได้แบบเรียบๆนิดนึงก็ไม่ต้องเอาดึงขึ้นมาก็ได้แต่ถ้าเกิดจะเอาเอาให้แบบแปลกๆหน่อยนะฮะเราก็สามารถดึงขึ้นมาได้ทั้งตัวเสาด้านหน้าแล้วก็เสาด้านหลังนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยโลโก้ครบนะฮะ ซี สองสองศูนย์ แล้วก็เป็นตัวโลโก้เบนซ์นะครับตัวป้ายทะเบียนเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรกันแล้วเพราะว่าทะเบียนมันมาเป็นกรุงเทพอยู่แล้วนะฮะ ตัวกันชนด้านล่างนะครับสีสวยเสมอกันอันว่าล้างทำความสะอาดให้มันเอี่ยมกว่านี้หน่อยนึงเนี่ยถือว่าสวยเลยนะแต่เขาเนี่ยคือรถเพิ่งเข้ามานะครับหลายๆท่านครับเราลองไปดูกันใน inbox หรือข้อความที่มีการทักกันเข้ามาทางเพจส่วนใหญ่อยากได้ราคาประมาณนี้ส่วนใหญ่หาตัวรถประมาณนี้ ลองดูก่อนครับอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเฮ้ยรถแม่งเก่ากูไม่อยากใช้และอะไรอย่างพวกนี้ลองมาสัมผัสดูกันก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่ายังอ่ะแล้วทำไมอันไม่ถึงไม่เอาเองอ่ะอันมีรถของอันเองอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยอันอยากจะเอาตัวราคากับตัวรถแบบนี้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆที่กำลังหารถใช้งานอยู่นะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราจะเปิดตัวฝาท้ายล่ะ กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะฮะ สามารถดึงขึ้นได้เลย นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นโครงของอะไรพวกนี้บ้างแต่ก็ดีครับให้เป็นตัวอย่างไว้ได้เลยว่ามันสามารถใส่ของแล้วก็วางของได้เยอะคนเข้าไปนอนสองคนได้นะครับพื้นที่มันค่อนข้างที่จะกว้างมากนะฮะสวยงามนะครับเดี๋ยวในส่วนตัวรายละเอียดตรงนี้เหมือนเดิมฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอันก็จะมีการเก็บรายละเอียดให้นะครับเรื่องเล็กน้อยอาจจะเป็นบ้างตามสภาพการใช้งานแต่ว่าตรงนี้ถือว่าเป็นตัวเรื่องปกติไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเราต้องมาซีเรียสตามจุดนั้นจุดนี้โครงสร้างต่างหากครับที่สำคัญกับตัวเครื่องยนต์ในส่วนหนึ่งนะครับส่วนตรงไหนที่เราอยากจะให้ทางร้านปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะนี่คือสำหรับตัว MESCEDES BENZ C สองสองศูนย์ รอบคันนะฮะตัว Elegance ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับเฟี้ยวจัดนะฮะถ้าเกิดอย่างทรง A ใช้เนี่ยโหอันบอกเลยโคตรแจ๋วเลยนะฮะสุลต่านนะครับในราคาไม่เกิน สองแสน ก็สามารถเป็นสุลต่านได้ตรงนี้ถือว่าน่าใช้มากอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับเรามาดูแผงควบคุมแล้วก็สำหรับในส่วนของตัวปุ่มที่อยู่ภายในห้องโดยสารนี้กันหน่อยฮะ ถ้าเกิดคนไม่เคยใช้นะครับเหมือนกับอันเนี่ยอันไม่เคยรีวิวหรือว่าไม่เคยได้สัมผัสเลยตัว Mercedes-Benz งงโคตรๆนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะแนะนำภายในคลิปนี้ให้สำหรับ Airbag เนี่ยถามว่ามีไหมมีนะครับแต่จะมีเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะฮะเสียงตรงเสียงแต่นะครับเดี๋ยวตรงนี้อันเก็บรายละเอียดให้อาจจะมีปัญหามาบ้างไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็สำหรับตัวเก๊ะใส่ของฮะเปิดขึ้นได้จะมีตัวเก๊ะเก็บของสองชั้นนะครับเป็นตัวชั้นบนเนี่ยจะใหญ่กว่าชั้นล่างจะเล็กกว่านิดนึงนะครับแล้วก็สำหรับช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐานเลยทั่วไปนะฮะสี่ช่องด้วยกันนะครับส่วนสำหรับตัวปุ่มฮะเบนซ์เนี่ยการจัดวางของตัวปุ่มเนี่ยสวยนะครับ มันอาจจะดูเยอะก็จริงแต่ไม่เหมือนกับตัวอย่าง Ford Ranger มันเยอะแต่ว่าสวยมันเยอะแต่ว่ามันไม่ได้น่าเกลียดหรือว่าเราดูแล้วมันขัดสายตรงสายตาอะไรอย่างพวกนี้นะครับตรงนี้ก็แน่นอนฮะ ไล่ฝ้านะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวควบคุมพนักพิงตัวเบาะนะครับสำหรับตัวเบาะด้านหลังนะฮะสำหรับตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นตัว Central Lock นะฮะไฟพามานะครับและอันนี้ก็จะเป็นตัวม่านหลังนะม่านกระจกบังหลังสุดนะครับส่วนสำหรับตัวถัดลงมาอระบบ automatic นะฮะสำหรับตัวแอร์ปรับระดับความแรงแอร์ได้สี่ระดับด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับทิศทางในการปล่อยลมนะฮะจะเอาตรงเท้าหรือว่าเอาตรงหน้าหรือว่าเอาตรงหน้าเท้าก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็เป็นตัวระบบแบบ auto นะฮะสามารถ control นะครับหรือว่า setting ได้เลยตรงตัวคอนโซลด้านหน้า ส่วนกับเครื่องเล่นครับอันนี้เนี่ยมันจะออกแบบ เวอร์ชันเก่าเลยนะฮะสำหรับเครื่องเล่น เจ วี ซี นะครับเพราะว่ามันมีติดรถมันเป็นแบบนี้มาอยู่แล้วนะฮะส่วนสำหรับช่องด้านล่างครับเก็บของได้ใส่พวกคงของอะไรพวกนี้ได้เลยและก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่นะครับสามารถ แกะออกมาเอาเททิ้งได้นะครับตัวเกียร์ครับจะเป็นเกียร์ออโต้แบบสี่ speed นะฮะมีสองโหมดให้ใช้งานด้วยกันนะครับนั่นคือเป็นตัวโหมดธรรมดาและก็จะมีเป็นตัวโหมดตัว E นะครับแล้วก็ทั้งปุ่มที่อยู่ด้านข้างตัวเกียร์เนี่ยจะเป็น control เกี่ยวกับตัวกระจกนะฮะแล้วก็กันเด็กเปิดปิดนะครับสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วก็สำหรับตัวด้านหลังสุดตรงนี้ครับอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวกระจกมองข้างไว้ปรับลงเลนอะไรพวกนี้ได้นะฮะแล้วก็ ถังขยะหนึ่งใบนะครับตรงนี้นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดไม่รู้นะครับเพราะว่ามันมันเป็นตัวลายไม้สโลนกันมาเลยนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวถังขยะนะครับที่ Mercedes-Benz ใส่ไว้ตรงตัวที่พักแขนตรงกลางนะครับที่ปัดน้ำฝนนะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนตัวกุญแจครับจะเป็นตัวกุญแจแบบนี้นะฮะที่มีใส่มาให้จริงๆเนี่ยถามว่าสำรองมีไหมสำรองมีนะครับแต่ไอตัวเบ้ากุญแจเนี่ยคือมันหลุดไปนะก็จะมีเป็นตัวกุญแจแบบนี้นะฮะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคือสำหรับอย่างตัวรีโมทเนี่ยคือมันไม่ดีแต่ถ้าเกิดเป็นตัวดอกแบบธรรมดาเนี่ยอันนี้คือมีสองดอกด้วยกันอันให้เห็นแบบสดๆนะฮะไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วนะครับเบรกมือเนี่ยไม่มีมันจะเป็นตัวเบรกมือแบบปั้นเหยียบนะครับก็คือจะเหมือนพวกแบบอย่าง ซี อาร์ วี Accord หรือว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ตัวปลดเบรกมือจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนะฮะที่เปิดปิดระดับไฟหน้าไฟหน้าสามารถปรับได้สามระดับนะครับแล้วก็เบาะคนขับกับฝั่งคนนั่งข้างคนขับเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับพี่ๆครับแต่การที่จะปรับตัวเบาะไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ตรงข้าง จะอยู่ตรงแผงตัวประตูนะฮะถือว่าเป็นการใส่มาที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแล้วก็สามารถปรับได้นะฮะตามสรีระของการขับขี่เลยหรือว่าพื้นที่ของคนขับนะครับในส่วนของตัวเบาะแถวด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวเบาะครับ เป็นเบาะหนังนะแล้วก็มีเป็นตัวรูระบายความร้อนอันนี้ก็จะออกเป็นสีพวกแบบอย่างเบจเบจหน่อยนึงนะครับมี แตกบ้างนะครับเป็นตัวรอยแตกแบบนี้นะแต่ไม่ใช่แตกแบบถือว่าน่ากงน่าเกลียดอะไรพวกนี้คือไม่ใช่นะครับเป็นแค่นี้แหละในส่วนของตัวสภาพไม่เยอะนะครับถือว่าออปชันที่ใส่มาเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่มันค่อนข้างที่จะครบครันในเรื่องตัวการใช้งานนี่แหละครับคือสภาพสับตัวรถ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ คันนี้ใครชอบใครถูกใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยแต่ต้องเน้นย้ำนะว่าขายตามสภาพและขายสดเท่านั้นเดี๋ยวเราไปสุดกันหน้ารถครับและบอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเสร็จกันอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Mercedes-Benz นะครับโดยเซลล์อัน Mercedes-Benz อีกหนึ่งคลิปนะฮะดูเพลารอยกันไปเยอะแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อกันบ้างดีกว่าเป็นอัน Mercedes-Benz บ้างดีกว่านะครับก็สำหรับอย่างคันนี้ครับ ตัวรถปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เราดูรอบคันกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตามจุดสังเกตเลขโค้ดหรือว่าอะไรอย่างพวกนี้ทุกอย่างมีให้ครบทั้งหมดคราวนี้ครับ ราคาที่อันจะขายสดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพัน อันย้ำนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขายสดตามสภาพเลยครับ แต่ถ้าเกิดอย่างในกรณีทำความสะอาดล้างนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ หรือ accessory เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถจะทำให้กับลูกค้าได้ หรือว่าคุณลูกค้ามีความต้องการตรงนั้น เดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการให้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ขอให้อยากได้ ขอให้เอาคันนี้จริงๆเถอะ ที่เหลือเดี๋ยวดำเนินตามเนื้อเรื่องให้ และบทสรุปสวยงามแน่นอนนะครับ ใครสนใจก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ